ใจเย็นเรื่อง
ผู้ชายท้องเฉย ใช่เหรอผู้ชายท้องได้เด็ดอะ ผมเพิ่งดูซีซั่นที่มันเป็นเอ ไอ้นี่ไปอะ
เพิ่งดูซีซั่นหนึ่งใช่ไหม
อืม
กำลังเข้า
วันนี้เหงาหน่อยแล้วนะกันเนาะคนดู
ใครอีกว่าวะ เนี่ยไอโชว์
อะไรนะ
ไม่มียศว่ะเชี่ย
กูโป๊มาแล้ว มึงเข้ามายังอ่ะ
เนี่ยกดเข้ามาแล้วเนี่ย ทำไมมันมันยังไม่เด้งเข้าอ่ะ
ดีจริงๆ ไอ้เมื่อเดี๋ยวนี้ไม่ stream เลยเหรอเห็นคนแบบติดตามมึงเขาบอกอยู่เนี่ย
ทีม
ใช่เหรอ
ใช่ ทีม วัน ไหนวะ เมื่อวานหยุดวันหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขึ้น รอบเช้า
อ๋อ stream วันเว้นวัน
เมื่อวานพักวันเดียว พักวันเดียว
โอเคโอเค ก็ไม่รู้เห็นคนดูบอกไอ้เหี้ยว่ามึงแบบว่า
ดูครับดูครับเพิ่งเพิ่งหยุดเมื่อวานวันที่เก้าวันเดียว เก้าสิบ
จะรู้ปะล่ะ
ต้องไปตอนเช้าเงินดีด้วย เนี่ยเข้ามาแล้ว
เอาเลย
User joined your channel.
ครับพี่
รักพี่ปะ
ทำไม
รักไหมถามก่อน
ทำไม
รักเปล่า
ทำไม
ถ้าไม่รักไม่เป็นไรแค่นั้นละ
User joined your channel.
กูเล่นไก่มืดเนี่ย พับ จี ไก่มืด
มาดิเล่นเปล่า
กี่คนอ่ะ
มาดิ
ไม่ไอ้มืดด้วยนะ
เออมาดิ
มีพวกเราแวนสองคน
User was moved to your channel.
ไปต่อแล้ว
เอาเหรอ
ครับ
นอนเหรอ
อืมวันนี้น้อยชิบหายเลย
ไม่รู้เรื่อง
เหนื่อยอ่ะวันนี้พรุ่งนี้แต่งงานด้วยน้องอย่าไป
อะไรโก
ไอ้เหี้ยแต่กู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 ให้ใจมึงเลยเหรอแวนไอ้เหี้ยรักจริง
กู้เงินนะ
กูว่าเขาชอบแบบเขาชอบไอแวนจริงด้วยนะเว้ยบอกเลย
ไม่แวนมันก็ชอบไม่ใช่หรอมันต้องกู้เงินนะเว้ยพี่
ไม่ใช่มึงไม่รู้เหี้ยสักอย่าง
มึงไม่รู้เหี้ยอะไร
เออไม่รู้เหี้ยสักอย่างพี่อ่ะ
เออ
เหี้ย
ไอ้มึงโง่ๆมันยังรู้เลย
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับ
โอ้โหสัตว์
ไอ้พวกมึงไปอยู่ด้วยกันเลย ไอ้เกมเดี๋ยวกูไปนอนดีกว่าไอ้
เออมึงควรที่จะนอนได้ละ เพื่อน พรุ่งนี้จะได้ตื่น แบบสดชื่นกระปี้กระเป๋า
พรุ่งนี้มันก็ต้องตื่นแหละถ้าไม่ตื่นแล้วแปลก
เออว่ะก็พี่พี่พูดก็ก็เรื่องจริงว่ะ
แปลก
เข้าไปเที่ยวไปนั่งเล่นไพ่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
แปลกจริง อยากเล่นนั่นแต่กลัวเสียวอ่ะจริงพี่
กลัวเล่นแล้วไม่เลิกกันเลยเหี้ย แบบว่าเสียแล้วหัวร้อนอะ
อ่า
แต่ว่าไอ้แวนไม่ธรรมดานะไอ้ง่าย น้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วดูจากทรง แล้วจริงจังนะเว้ยจริงจังนะแต่ขอ
พรุ่งนี้ไปทำหน้าไปเนี่ยหรือไปไหนไปเนี่ย
ไป
ไปตัดผมด้วยเหรอ
อืมเดี๋ยวตัดผมด้วย
ตัดผมถอนฟันทำหน้า
เฮ้ย
ซื้อผ้าขนหนูด้วยไอ้เหี้ยกูจะซื้อแม่งสองสามผืนแล้วไอ้เหี้ย
เออซื้อผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้า
ไอ้สัตว์
เราตักผ้าด้วยไหมล่ะ
ได้ได้หมด
เออพวกมึงไม่ได้ตีแน่เลยอะมีอยู่แล้ว
ไมโครเวฟ
มีอยู่แล้ว
ดู
ไม่มีสัตว์ ต้องการอะไรวะเฮ้ยพวกมึง
มีก็ซื้อดีพี่ ได้ให้ผมแต่งงานติดแม่ค่ะเหี้ยอะไร
พวกมึงไหนกันอะ
ไอ้แวน
เฮ้ยแวนเหี้ยถ้าผู้หญิงรู้จะรู้สึกไงวะ
ต้นนะเว้ย
ไอพอมันเป็นชาติ
มีเชื่อพี่เหรอมีอะไรเล่นเล่นเยอะ ไอ้ลงไหนเพื่อน
ลงไหน
นี่
อ่าโอเค
ลงนี่ดีกว่าพี่ถ้าพี่ลงนั่นพี่ลงลงจิ๊กซอว์ดีกว่าพี่
เออ ตามนั้น
อ้าวเฮ้ย
ได้เนี่ยนี่ยังไงวะ
โรงเรียนตี้จิ๊กซอว์ตี้เฮ้ยโรงเรียนหน้าตี้หนึ่งสองตี้ปะ ตี้เราตี้หนึ่ง แหนมเหรอปล่อยไม่อยากทำอะไรวะ
อ่า
เขารักเพื่อนแหละสงสารเนี่ย
ก็จริง
ไม่อยากใครโดนในเยี่ยมตำรวจจับหรอกเพราะถ้าหมูแฮมโดนเรายังล็อกรู้ล็อกเลี้ยล็อกลนเลย
เย็ดแม่ผมเตรียมตังค์ไว้แล้วอ่ะล้านหนึ่งอ่ะเอาง่าย
เออพี่มีให้อยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ย
เดิม เมื่อกูรักมึง
เฮ้ยมึงมากู
เออกูรักกูรักเด้อ เตึกตึกเลยเหี้ยตึกอย่างเยอะเลยอ่ะ
User left your channel.
กูมีเพื่อนไม่รัก
โอเคโอเคโอเคมีมึงมีกูเหี้ยไม่ทิ้งกันอยู่ละ น้ำตาจะไหลได้เอ็มสิ
ไม่ไม่ได้ลูกซองเพื่อน
ไอ้มืดต้องช่วยแล้วนะมืด
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามึงไม่ช่วยนี่คือทิ้งเลยนะ
โอเค ทิ้งเลย
กูไปละ
ไหวแล้วมา
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยแล้วตึกขวามีปะวะ
เหมือนจะ
อย่าจ่าเว้ยเพราะมันไม่มี
มันอยู่ตึกมึงเหรอ
ครับเพื่อนใช่
ไม่เอาว่ามันกาก กูเองกูเองกูไปก่อนเองมึงกูไปก่อนเอง
กูเองกูเอง
อยู่ไหนมันอยู่ชั้นอะไร มันอยู่ชั้นอะไรเพื่อน ขึ้นขึ้นดิ
ขึ้นมาห้องกูเลี้ยวห้องกูแล้ว
อุ้ยเฮีย
ตัวเดียวเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โอ้ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วย
เฮ้ย
ลงมาล่าด้วยไอเรื่อง
เดี๋ยวแม่หนึ่งสาม
แม่งฟังหลุดไอสัตว์เอ้ย
พี่เรื่องพี่ทำอะไรวะเมื่อกี้
อะไรนะ
หมุนตัวอย่างนั้นอะ
ไม่กูกูกูคิดว่าในห้องห้องห้องไอ้พล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่แค่การเริ่ม
นี่คือการอะไรพี่
หลังจากนี้คือการเอาจริง
ยอดว่ะ
ไอ้ถ้ากูมานะเว้ยไอ้แวนมึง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 รักเขาจริงใช่ปะ
แม่พี่
ไม่แต่ถ้ากูมา เฮีย กูแต่งแทนมึงมาแล้วแต่ดีแล้วเออกูไม่มา กูรักมึงอยู่แล้วไอ้เฮียเชื่อกูดิ อะไรนะ
ทำไมพี่ไปดูอะไรมาเนี่ยรู้อะไรมาวะ
กูไม่ได้รู้กูแค่แบบว่า ถ้าเหมือนเป็นคนดีไปนั่นแหละแต่ที่จริงไม่ดีแค่นั้นเอง มึงคิดว่าคนอย่างกูเนี่ยจะอยู่ในขอบเขตสี่เหลี่ยมเฮีย มึงอยากมึงดูมึงดูพี่มึงเป็นตัวอย่างพี่แบงค์อ่ะมึงดูพี่แบงค์เป็นตัวอย่างแค่นั้น
อ่า
มึงต้องทำเหมือนพี่แบงค์นะเว้ย
ทำไมพี่
มีกรอบเฮียยังยังปีนออกนอกบ้านแค่นั้นเอง
เพราะเขาออกนอกลู่นอกทางอยู่แล้ว
เนี่ยไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยไปย้อนดู
ย้อนดูอะไรวะ
อืม ไม่ย้อนมันย้อนดูไง
ว่าเหตุการณ์เป็นไงเหรอ
อืม
เหตุการณ์คือมันเหี้ยมากเลย
ตาสุดท้ายนะเว้ยเพื่อน
จริงด้วย
แล้วกูเหงาอ่ะเฮียกูเข้าไปเหงาแน่ตำรวจไม่อยู่ ตรงไหนเพื่อน อันนี้มาไอ้นี่บ้านเกิดไอ้มืดนะ เอาไง ไอพล ไอพล
เอาลงเลย เดี๋ยวมาที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอวะ
มีคนลง
มีนะหนึ่ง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 
คนหนึ่ง เฮียเขาต้องการมาล่าเราคนเดิมไหม
ใช่เหรอ
เออคนเดิม ดูรู้เลย ภาพนี้แต่ตอนนี้ไม่ตอนนั้นไม่เหมือนกันได้ตัด
เฮ้ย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  ถ้ามึงจะล่ากูจริงๆถ้าเฮ้ย
เป็นแม่นขอแม่นแม่น โอเคแม่นจริง
เฮ้ยเพื่อน
อย่าไปท้านะ
จะท้าเหรอจะท้ามัน
อย่าท้านะอย่าท้านะ ตอนนี้กับตอนนู้นไม่เหมือนกันนะผมบอกให้
เอาไงก็ว่ามา
เฮ้ย
เฮ้ยมืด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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสโคปมีสโคปไกลบ้างหมด
ไม่มีเลย ไม่มีสโคปอะไรเลย
เอาหมีแม่งตายเลย
มีคูณหกอ่ะ
เอามาดิเพื่อน
เขาไม่ไหวปล่อยกูเลยกูเล่นเอง
ต้องเพื่อนเดี๋ยวรอรอมันออกไปยิงเราอีกที แต่ว่าแต่ว่ามัน
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไม่คูณหกอ่ะ
อ๋อเออแม่งอยู่ในตัวกูได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่รั่วนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าดอกไปแล้วเมื่อกี้
และ เอ เค กู ระยะนี้ไม่พลาดด้วย
ไม่วัดไรเลยเพื่อน
อ่า
ระวังด้วยนะเพื่อน
นั่งดูแชทพี่บุญเรืองกูกูปั่นวะ
อะไรวะ
บอกว่าผมส่องส่องส่องก่อนแล้วค่อยเล่นตอรี่โคตร ชี้อะไร
เรื่องจริงเหรอ
ไม่จริงก็เฮียแล้วไม่รู้จัก
คืออะไรวะ
รู้จักเขาได้วันเดียวไอ้เหี้ยเย็นแม่ ตัวโคตรปั่นเลยอะ
แม่งอยู่ไหนวะ
ตายตายตาย
ตายเลยเหรอ
เออ
ใช่คนเดียวเปล่าวะใช่คนนี้เปล่าวะ
เดี๋ยวว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ ตัว
เดี๋ยวเชื่อ จริงอ่ะ
เหี้ยมึงของจริงไหวแวน
เออมึงของจริงยอมรับไป เราทำอะไรเราต้องยอมรับ
ไม่มึงโกหกคนอื่นได้แต่มึงโกหก
อิจฉาพี่แวนว่ะได้เมียสวย
มึงโกหกตัวเองไม่ได้เว้ย
เขาคือใครวะมึงส่งมึงส่งโปรไฟล์มาให้ดูหน่อยเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยน้อง
เอ้ยเลยแต่
ผมมองไม่รู้แต่ผมเมื่อกี้ผมเห็นว่าอะไรอะในกลุ่ม
เอาส่ง ส่งไลน์ไปก็ได้ส่งไลน์
ในกลุ่มมีอยู่ในกลุ่มไหนวะ
เอาดูดิ
ไอ้แวนไม่น่ารู้จริงๆหรอก
เอาดูดิเอามาดูดิ
เอาจริงเอาจริงก็ไม่อยากดูหรอกนะแต่โอ้เห็นคนดูพูด
นิดนึงละกัน
เออนิดนึงละกันนิดนึงละกัน
ขอดูหน่อยดิ
นิดนึงละกันนิดนึง
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยัดแม่เข้ากลุ่มยังไม่เจอเลย ใช่เหรอวะคนนี้เหรอวะ
ไม่รู้เลยเดี๋ยวกูช่วยดูเดี๋ยวกูช่วยดูเดี๋ยวกูช่วยดู กูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูช่วยดู อะไรช่างไมเคิล ใครวะช่างไมเคิล
เออใช่คนนี้แหละอ่าน
โอเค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  โอ้ยเหี้ยนี่ไหวนะไอ้แวน
เหี้ยเหลือเชื่อวะ
มึงนี่มันไม่ทิ้งแถวจริงๆเว้ยน้องรัก
อะไร หลายประเทศแวนไหวหรอ ไม่เดี๋ยวพาเล่นประเทศเดียวก็จบละ
เฮ้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเชื้อไม่ทิ้งแถว
ยอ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 
แล้วแล้วพรุ่งนี้เตรียมเปลี่ยนได้เลยเตรียมเปลี่ยนบทเลยเลยพี่เฉินผมไม่อยากทำร้ายเขาอ่ะผมจะเป็นทาสแทน
โอ้โหไม่มีอ่ะ
เหี้ยสเตจนี้ได้เหรอน้อง
ไม่ได้พี่ชาย
สเต็ปท่ารักเหรอ
เออ
สเต็ปท่ารักแล้วเปลี่ยนมีใจเหรอ
ถ้ารักอสูร
เฮ้ยรถมาว่ะ
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มันวอนไงมืดมึงเอาแม่งหน่อยดิ
บอกมาดิ
กูไปว่ะ
พวกพวกนี้เอาโรนี่มาปะล่ะพี่ ปู่ชิวแฟดหนูลิน ดีวะเนี่ย
ยิงเหรอมืด
โอ้
ยิงใครเพื่อน
อะ
ยิงใครอ่ะ
ยิงรถไปแล้วไปแล้ว
ติดล้อไอเบนะพอโดไอเวน
นี่คันนึงอะ
วันนี้ไม่ stream แล้วครับวันนี้เหนื่อยแล้ว
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ชนทุกบ้านที่มีเสียงปืนกูบอกให้แค่นี้มึงว่าไง
มึงขับเลยเพื่อน
แล้วไม่ไปไปไหน
เอาเดี๋ยว
ไป นำเลย
ไม่มึงนำเลยชนทุกบ้านที่มีเสียงปืนแค่นั้น
โอเค ไม่ไม่ไม่แล้วจริงกูทำไมอ่ะ
ไปด้วยกันเลย
เฮ้ย
อ๋อเหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่าอะไรสัตว์
ยิงแม่นด้วย
เมื่อ ยิงหน่อยดิเว้ยยิงหน่อยเว้ย
ไม่เพื่อนแล้วมึงขับทางแบบนี้เจเขาจะยิงให้มึงมั้ง
ก็จริง
อีกทีที่มึงเจอก็คืออยู่ในเมืองเขาแล้ว
เฮ้ย
ได้ยินนะได้ยินนะมึงได้ยินนะ
เฮ้ย
อ่า เฮ้ยจอดเลย เพื่อนเพื่อน ตึกเราด้วย ตึกเราเยอะนะ เราทำมาก่อนเรียบร้อยไม่เล่น
เจ็ดแม่ อุ้ยเชี่ย
เอ้ย
ใจเย็นเรื่อง
มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอกไอ้เอ๋อ
ฟัง
เฮ้ยมึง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 รอไว้ มึงมันไปข้างหน้ามืด
เอ๊ะ
เฮ้ยบุญเรือง
เฮ้ย
สวัสดีครับบุญเรืองยัง
ไม่ซ้ำอ่ะ
ตรงระเบียง
มาดิแม่เย็ดเหี้ย
ข้างหน้าตัวท้ายเพื่อนไอเรื่อง
โอเค
หน้าตัวท้ายเพื่อน รถอะ
น็อกแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้น
ไม่อีกตัวเพื่อนขวาเจอ ขวาไปซ้ายเจอ
เฮ้ยมืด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 สวย ไอ้เหี้ย
เฮียหูฟังหลุดไปสัส
กูสดด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีคนมานะ เราสดอยู่แล้ว
ฮะ ไม่อะไรก็บอกจัด
ไอ้เหี้ย ลุยเดี่ยวสร้างตำนานนักสู้พันอีสานนี่แหละพันอะไรข้าวเหนียว เออ ไอ้กันว่าเช้ามืดไอ้เหี้ย
เฮียอะไรก็บอกจัด
ครับ จักเอ็ก
ทำไมหูฟังเป็นไรวะหูฟังมันเน่า
อัก เหี้ยกูรู้เว้ยว่ามึงทำดีที่สุดแล้วเพื่อน เก็บปืนก่อน มาดิ Help me bro งับ สี่สาม ไปไหนมืดกูให้มึงเลือก ชนแม่งเลยไหมข้างหลัง
แมวมัน
ข้างหลังนะ ข้างหลังนะกลัวข้างหลังนะ
ข้างบนอ่า ได้
โอเค
Hey, wake up.
พี่คนดูดิพี่บุญเรือง
กูรอเลยอะตรงนี้มีคนน็อกเอ้ย
แหวนเมียนายโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเขาบอก
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่เน้น
ได้อยู่ได้อยู่
กูไม่เน้นกูกูกูไม่เน้นยิงยิงนิ่งกูไม่เน้นตัวนิ่งกูไม่เน้นตัวนิ่งไม่ชอบไม่ชอบไม่อยากจะเสียเปรียบไอ้เหี้ยเสียเปรียบมึงก็รู้ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ไม่ชอบไม่ชอบ เออ
เฮ้ยพี่ไม่รอดได้ไงวะที่สัตว์มันขึ้นรถอ่ะ
จริง
ไม่กูไม่เน้นเสียเปรียบอยู่แล้วมึงถามไอ้มือใต้มือรู้จริงอ่ะ
เออ อันอันนี้เรื่องจริงคือตัวอย่างเงี้ยไอ้เรื่องไม่ยิงนะ
ไม่ยิงเลยปล่อยเลยปล่อยผ่านเลย
อืม
นี่ไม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 ่
คือจะยิงอันอันอันเนี้ยอันเนี้ยคือกูรู้เลยว่ามันยิงเพื่อให้รู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้มึงยิงเพื่อให้มันรู้ด้วยนะ
เออ นี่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 เดี๋ยวตัวตัวนี้มึงมึงยิงเลยไหมให้กูยิงเลยไหม
อ่ะอ่ะตัวนี้ยิง เอ้ยเอ้ยตัวนี้อย่าพึ่งตัวนี้อย่าพึ่งเดี๋ยวเอาตัวอื่น
เหลืออีกนิดเดียว ตัวนี้ ใช่ใช่ใช่นี่นี่
ตัวนี้อย่าพึ่งตัวนี้อย่าพึ่ง
นี่เบอร์แล้วเริ่มเบอร์แล้วนะตายวงนะ
ช็อก ช็อกแล้วอันนี้ช็อกแล้ว
ตายวงละอันนี้คือตายวงละหนึ่ง
ถูก
กู player Battleground อยู่แล้วเฮียก็รู้อยู่
เรื่องวงแรงด้วย
เออ ไม่นัวกัน
เกมไมไป มึงน่ามึงชอบใช่ไหมเกมไม
อย่าโชว์บ่อยไม่ไม่ดี เชื่อกูดิ ลงๆเลยอ่ะเมื่อ
มีคนนะ
มึงคิดว่ากูกลัวไหมแค่นั้น
โอเค
คำเดียวคิดว่ากูกลัวไหมคำเดียวเพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามันยิงกูไม่ตาย เพราะกูรู้เลยยิงกูไม่ตายแน่ๆหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฮ้ยขับหนีเลยว่ะ
กลัวเลยอ่ะไอ้เหี้ยคือกลัวจัดอ่ะ
เจ็ด
คือกลัวเลยอ่ะรู้เลยอ่ะรู้เลยว่ากลัวไอ้เหี้ยแรงรถเอ้ยอาจักเฮ้ย
กลัวเลยเหรอ อุ้ย
มาดิแลกกันไปดิไอ้เหี้ยกูกลัวปะล่ะ กูบ้านนี้มี เฮ้ยไม่ขนามือ ถือว่าเกาะต่อเกาะต่อหมวกแล้วกัน
เจ็ด
ครับ ครับไอ้จักกี้
เฮ้ยเอา แล้วมึง drop drop ระเบิดไว้ทำไม
ไปเหี้ยเลิกเล่นดีกว่า
ไม่มึงมึง drop ระเบิดไว้ข้างล่างทำไมวะ เอ้ยครับ <laughs> ตรงตรงเท้ามึงทำไมวะ